เดือนของพวกเราสองคนนะครับผมที่มาเจอทุกคนอย่างนี้ก็ที่งาน EVEANDBOY นะครับก็ฝากทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่ EVEANDBOY ด้วยนะครับเพราะลดแบบปังๆเลย
ครับผมเป็น Mid Year Sale เนาะสูงสุด 90% ครับ
อย่างเราก็คือเป็นแฟนคลับของทางแบบ EVEANDBOY อยู่แล้วใช่ไหมคะ
EVEANDBOY อยู่แล้ว
ก็ที่จริงพี่ว่าพอเข้ามาที่ EVEANDBOY ครับเราเจอของทุกอย่างครบแบบแล้วก็จบจริงๆครับผม
อย่างวันนี้ตื่นเต้นขนาดไหนครับได้มาเจอแฟน
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับแบบเธอเป็นไง
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ออกงานคู่กันมาสักพักนึงแล้วเพราะว่าผมก็ไปต่างประเทศมาด้วยเลยกลับมาก็ เพิ่งจะได้กลับมาแบบออกงานคู่กันครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากตื่นเต้นมากเหมือนกันครับ
บรรยากาศแฟนคลับอบอุ่น
บรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นมากี่ปีแล้วบิวกิ้น
โอ้ก็หลัง จริงๆบรรยากาศอย่างเงี้ยผมก็มีได้กลับมาบ้างเนาะเหมือนว่ามีงานก็ได้เจอบ้างแต่ว่ายังไม่ชินมั้งครับเพราะว่ามันอาจจะยังเกิดขึ้นไม่บ่อยแล้วว่าเรายังได้เจอได้แค่ไม่กี่ครั้งหลังจากที่ช่วงสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างตัวพีพีดีใจขนาดไหนครับแฟนคลับมาให้การต้อนรับอย่างเหมือนเดิมเลย
ดีใจครับดีใจมากๆเหมือนเดิมเลยแล้วนี่มีป้ายใหม่ด้วย บอกว่ามันจะมีป้ายภูมิใจพีพีภูมิใจบิวกิ้น X บิวกิ้นพีพี
บิวกิ้นภูมิใจบิวกิ้น
ครับ
หลังจากนี้จะมีงานร่วมกันอะไรอีกไหมครับ
ร่วมงานเดียวกัน
ก็มีเรื่อยๆนะครับ
เยอะ
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับผม
มีเรื่อยๆครับ
งั้นพี่ขอถามถึงงานเพลงหน่อยแล้วกันของพีพีที่เพิ่งปล่อยออกมาในฐานะพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์เป็นไงฮะกับเพลงนี้
ก็ ก็
นอกสายตา
อาบน้ำ
อาบน้ำ
สระผม ก็เป็นเพลงที่ชอบอยู่แล้วครับผมก็เป็นเพลงของพี่แคทแล้วก็เรารู้สึกว่าพอทางทีมคุยกันว่าอยากจะทำ live session เนี่ยอยากจะทำทั้งหมดกี่เพลงกี่แบบบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเสนอว่าเออสี่เพลงสี่อารมณ์ละกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเป็นเพลงแรกก็จะเป็นนอกสายตาก็จะแบบดราม่าดราม่าหน่อยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทุกๆ
อ่า อ่า อ่า
week ก็จะปล่อยไปเรื่อยๆครับแล้วก็มีอันสุดท้ายที่แบบมีเซอร์ไพรส์นิดนึง
อ่า อ่า คือทั้งหมดมี4เพลงที่ตั้งใจไว้
สี่เพลงครับครับผม
ก็คือเราคัดเลือกเพลงคัดเลือก ก็คือคัดเลือกที่เราชอบหมดเลยครับ
ใช่ครับผม
คือเพลงที่จะมาเป็นเพลงที่ cover ไปหมดเลยไม่ใช่เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่พี
จะเป็นเพลงที่ cover ครับ
เพลงแรกที่ปล่อยออกมากระแสดีพอสมควรความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจดีใจมากๆครับผมก็ที่จริงแฟนๆอยากให้พี่ทำตัว live session ตัวนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยพอเราได้มีโอกาสทำเรารู้สึกว่าเรายังดีใจเหมือนเดิมที่แฟนๆก็ให้การ support เราเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่องไหนหรืออยู่ตรงทางไหน แต่ว่าทุกคนก็ให้การ support เราเหมือนเดิมครับ
แต่ MV ที่ออกมานี่คืออยู่ในอ่างเลยนะ ใครเป็นคนเลือกอ่ะใครเป็นบอกว่าจะต้องถ่ายแบบนี้
อ๋อที่แบบว่าเป็นแบบว่า
อยู่ในอ่าง
ก็ที่จริงก็พอมันเป็นสีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามทำให้เป็นสีแนวด้วยก็คืออาจจะมีแบบว่าเซ็กซี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าน่ารักน่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปนๆกันไปครับทางทีมก็ช่วยๆกันเลือกครับผม
อ่าฮะ อ่า
เหมือนหลายคนก็ชื่นชมว่าแบบว่า MV เราพัฒนาไปเรื่อยๆเลย
ครับผมดีใจครับดีใจ ได้เพลงต่อไปต้องรอลุ้น
แต่พฤหัสนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
พฤหัสนี้ปล่อยแล้ว
พฤหัสนี้ปล่อยแล้วครับ
แต่เพลงนี้บิวกิ้นดูแล้วว่าไงบ้างลูก
ดีเลยครับผมว่า หมายถึงว่าพอเป็น live session ที่เขาเลือกอะไรเงี้ยเขาก็มีโอกาสได้เหมือนว่าร้องเพลงที่เขาอยากจะร้องแล้วก็เอามาทำให้เป็นแบบเขาอะไรเงี้ยอย่างเพลงนอกสายตาผมก็ว่าเขาร้องดีแล้วก็แบบชอบอะไรเงี้ยหมายถึงว่าดนตรีที่เขาทำใหม่ด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงภาพ ก็ดีดูเป็นตัวตนเขาอะไร
จากจุดเริ่มต้นแรกๆที่แบบว่าเวลาเรื่องงานร้องเพลงเนี่ยเขาจะเกรงมากเลยเวลาจะร้องเพลงกับบิวกิ้นเดี๋ยวนี้พัฒนาการเขาเป็นไงบ้างฮะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วครับเขาเก่งมากอะไรเงี้ยเขาแล้วเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นศิลปินที่เหมือนกับว่าเริ่มเห็นภาพแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นศิลปินเต็มตัวที่แบบ lead ตัวเองได้มากๆแล้วอะไรเงี้ยเขาเก่งมากแล้ว วันนี้ผมก็คอยดูอยู่
อย่างก่อนนะ
ดูนะให้กำลังใจยังไง
ห่างๆ support เขา
อย่างก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะให้บิวกิ้นกลับมาเป็นพระเอก MV อะไรอย่างเงี้ยจะมีได้เห็นนะ
เขาอยากมาเป็นหรือเปล่า
อ่า
เขาอยากมาเป็นหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นจะเคยเช็คมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสหรือเปล่า
อ่า
อ่า อะไรนะครับ
ว่าอยากจะให้บิวกิ้นเข้ามา
ถ้าเขาอยากจะเป็นเขาก็แค่เดินมาบอกแค่นั้นแหละ
บิวกิ้นยังไงล่ะ
อะไรนะฮะ
ยังไงรับปากเลยไหม
ผมเหรอ
เออ
ไม่มันเป็นงานของเขาถ้าเขาอยากให้ผมไปอยู่ในงานของเขาเขาก็ผมก็ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่มีปัญหา
หมายถึงว่าเราก็ต้องให้เกียรติว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ในงานของเขาเราจะพุ่งไปก็ไม่ได้เราต้องให้เฮ้ยเขามาชวนเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่ยังไม่เคยมีนะครับยังไม่เคยมี
อ่าแล้วมีข้อแม้บ้างไหมฮะว่าจะต้องเป็นเพลงไหนอะไรยังไงถึงแบบว่าจะ
ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีข้อแม้เลยสำหรับพีพี
ไม่มีครับผมทำงานง่ายๆอยู่แล้ว
อ่า ค่าตัวเอาไหม
อะไรนะฮะ
ค่าตัวเอาไหม
ไม่เคยได้อยู่แล้ว
<laughs> อ่ะงั้นถามงานของบิวกิ้นบ้างกับงานเพลงของพีพีเขาไปไกลแล้วของเราเนี่ยเหมือนหยุดอยู่สักพักแล้ว
ครับ ครับ ครับหยุดมาพักใหญ่แล้ว
เออ
ใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้กำลังทำ EP อยู่
อืม
ทำ EP อยู่ก็ เป็นเดี๋ยวคอนเซ็ปต์เดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะค่อยๆโอ๊ยอะไรเนี่ย
<laughs> พี่หวามาแกล้ง
ก็เป็นทำ EP ใหม่อยู่ครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยวได้เพลงแรกน่าจะปล่อยประมาณเดือนหน้าเลยครับเป็นเพลงแรกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเรื่อยยาวยาวจนไปถึงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ นั่นคือเพลงนี้ออกมาในฐานในของ บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์แล้ว
ของ ใช่ครับ Billkin Entertainment
กดดันไหมเพราะเป็นเพลงแรกของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
กดดันครับ
อืม
กดดันมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราทำงานมากขึ้นด้วยหมายความว่า
อืม
เวลาเราอยู่ค่ายเราก็จะทำงานในฐานะของศิลปินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นค่ายของตัวเองเราก็ต้องมาบริหารในส่วนอื่นด้วยในเรื่องของการจัดการหรือว่าแม้กระทั่งครีเอทีฟหรือการโปรโมทอะไรเงี้ยเราก็ต้องลงไปรับรู้สิ่งนั้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีแล้วก็ท้าทายมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่เคยทำงานโดยที่เราแบบ
อืม
ต้องลงมาทำเยอะขนาดนี้กับหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำเนี่ยก็กดดันมากครับ
อ่า แต่เรามีอิสระมากขึ้นไหมฮะในการทำเพลง
ก็คงมีมากขึ้นเลยครับเพราะว่าหมายถึงว่าที่ผ่านมาบางเพลงมันก็อาจจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงประกอบละครมันอาจจะมีโจทย์ของละครแต่ว่าพอวันนี้ที่เราเป็นคนจั่วขึ้นมาเองทั้งหมดด้วยเรื่องคอนเซปต์หรือว่าเรื่องอะไรทั้งหมดเราก็มีโอกาสได้
อ่าฮะ
หยิบ องค์ประกอบต่างๆ มาประกอบเป็นงานของเราได้อย่างอิสระมากขึ้นแหละ
อย่างทีมทำเพลงมีใครมาช่วยดูไหมฮะอย่างพีพีเขามีพี่เบลมาใช่ไหมพี่เบลช่วยดูอย่างของพีพี
ครับ ของผมก็เป็นพี่สุพลครับพี่สุพล
อ่า อ่าพี่สุพลพี่สุพลนึกว่าพี่เบลนี่พี่สุพล
เพลงกลางคนเดียวกัน
พี่เบล
ยัง
พี่สุพล
พี่สุพล
บิวกิ้นครับยังแนวเพลงเราโตขึ้นไหมหรือว่าพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกจริงๆเพลงที่ผมอินแล้วผมชอบเพลง soul ครับก็จริงๆอัลบั้มนี้ก็
อ่า จะเป็นส่วน
ยังมีความเป็น soul อยู่แหละจริงๆก็คือ เราแต่ว่าหมายความว่า soul มันก็จะมีหลายหลายสาขาของมันอีกอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเราหยิบขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเพลงช้าเพลงเร็วอะไรเหมือนทั่วไปแหละแต่ว่าเราอาจจะเอาแค่ element ของ soul เข้ามา blend in กับความเป็นป๊อปมากกว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็น soul ที่มันเป็นแบบ original soul ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนฟังจะเข้าถึง
อะไรนะฮะ
คนฟังจะเหมือนเพลงก่อนๆไหม
ก็หวังว่าครับผมหวังว่าจริงๆเราก็พยายามจะค่อยๆปูมาเรื่อยๆตั้งแต่เหมือนกับว่าไอไม่โอหรือเก็บไว้ตลอดไปอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะใส่ความเป็น
อ่า
soul เข้าไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายิ่งพอเราแบบทำแล้วยิ่งสนุกแล้วก็ยิ่งเหมือนกับว่าอยากลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นมากกว่า
เหนื่อยมากขึ้นไหมฮะสองคนตอนนี้เพราะอย่างน้อยมีงานเพลงของตัวเอง งานใหญ่ที่ข้างหน้าก็รออยู่อย่าง Super Sonic ที่เราจะไปขึ้นคู่กันเนี่ย
ครับ
เหนื่อยครับช่วงนี้
ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วสองคนเล่านิดนึง
ก็ Summer Sonic ตอนนี้ก็เหมือนทางทีมมันก็อัปเดตเรื่องเพลงกลับมาบ้างแล้วครับผมก็ที่จริงวางแผนกันคร่าวๆแล้วครับแล้วก็จะมีไปวันที่
ดี
20 ใช่ไหมครับผมที่โตเกียวแล้วก็อีกทีนึงก็คือ 24 ที่เป็นไลฟ์ครับผมก็จะมี 2 รอบเลยเป็นไลฟ์
เป็น live house ครับเป็น เหมือน Summer Sonic แบบโชว์ Extra ใช่ไหมเขาเรียกครับ Summer Sonic Extra เป็นเหมือนกับว่า
เป็นโชว์ extra
คือแต่โชว์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอันนั้นมันเหมือนเป็นโชว์ที่เป็นโชว์เราเดี่ยวๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนอื่นๆมาด้วย
ก็เดือนหน้าก็ล็อกแบบซ้อมแบบเกือบทั้งเดือนเลยเนาะ
กดดันไหมฮะหลายคนอาจจะคาดหวังเยอะพีพีบิวกิ้น
กดดันครับกดดันกดดัน
กดดันครับ กดดัน กดดันมากครับ
มีทีมไหนมาช่วยบ้างฮะทั้งเรื่องการ
ก็จริงๆหลักๆ
ร้องทั้ง
lead ก็จะเป็นพี่เบลสุพลเนี่ยครับที่เหมือนกับว่าเขาก็คอยเหมือนเป็น
อ่าฮะ
show di คอยจัดการแล้วก็คอย manage ทุกอย่างอยู่แล้วก็มีทีมพี่ๆหลายๆคนที่อาจจะเคยทำงานตอนที่เราอยู่นาดาวมิวสิกหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนดึงมาช่วยหรือว่าหาวง backup หรือว่าเรื่องของการคิดคอนเซ็ปต์เพลงอะไรเงี้ยจริงๆเพลงตอนนี้ก็ list ไว้เสร็จหมดแล้วครับ
อ่า
การวางโชว์ก็ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็วางคิวซ้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มันก็จะมีพวก detail เล็กๆน้อยๆพวกเอ้ยเช็คเรื่องกราฟิกที่นู่นหรืออะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่ากำลังแบบกำลังคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
อย่างโชว์นี้มันโชว์เดี่ยวและโชว์คู่เลยใช่ไหมบนเวทีหรือยังไง
จริงจริงๆเป็นโชว์คู่ครับเป็นโชว์
เป็น
คู่หมด
คู่
คู่ครับ
เลย
ที่อาจจะมีสลับขึ้นมาร้องเดี่ยวบ้างแต่ว่าจริงๆก็จะเป็นโชว์ที่ร้องคู่กันเป็นหลัก
อย่างใน part ของการซ้อมเนี่ยครับมันหนักขนาดแบบ7 วันตลอดเลยไหมครับ
หนึ่งสัปดาห์วางกัน
เกิน
18 คิว
ไว้ 5 วันครับ
โอ้โห 18 คิว
ก็ ค่อนข้างหนักนะครับผมแล้วก็ที่จริงพี่ว่าตัวพี่เองพี่ก็อยากซ้อมเยอะๆด้วยแหละเพราะรู้สึกว่าเราก็ยังใหม่มากๆเนาะเราหมายความว่าการที่เราเตรียมตัวกันไปให้ดีก่อนเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่ดีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว
อ่ะพี่ขอถามเสื้อหน่อยที่หนูใส่พี่
รอ
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเสื้อ
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่เสื้อ
อ๋อเสื้อตัวนั้น
เสื้อตัวนี้เหรอ
เอา
เสื้อตัวใหญ่มาก
เสื้อตัวใหญ่เสื้อพีพีพุทธิพงษ์อ่ะลูกที่เขียนพีพีพุทธิพงษ์อะค่ะ
อะไรนะครับ
มีด้วยเหรอเสื้อพีพีพี่พงษ์
เสื้อที่เขียนพีพีพุทธิพงษ์อะค่ะ
พีพีพุทธิพงศ์ อ๋อ
อ่ายังไงคะ
ก็ที่จริงไปเที่ยวนี่ครับผมไปเที่ยวสิงคโปร์กับเพื่อนๆเพื่อนๆที่อัสสัมชัญเพื่อนๆตอนสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็เป็นเพื่อนบิวกิ้นอยู่แล้วเขาก็รู้จักบิวกิ้นคนหนึ่งเป็นคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยตอนไปเขาก็แบบเหมือนมันเป็น
อ่า
museum อะครับเขาให้ตั้งชื่อไอศครีมเราก็แบบเราก็ไม่รู้เราตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนของเราไปแล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็แบบ เออก็ แบบไหนๆก็แบบเคยมาสิงคโปร์ด้วยกันก็ให้เขามาด้วยกันซีเขาก็เขียนให้อีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เลยเป็นพง
พีพีพุทธิพงษ์พีพีพุทธิพงษ์
มีอะไรอีกไหมโอเคแล้วนะไม่ขยี้แล้วนะ
โอเคแล้วค่ะ
โอเค
เรียบร้อย
ไว้เจอกันอีก
ไว้เจอกันอีกนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวงานเลโก้เจอเธออีก
เจ็บเจ็บปั๊บปั๊บ